อัดแล้ว
หลวงพ่อก็ขนลุกเลย
เออ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้เด้อ เป็นเรื่องแปลกแปลกยังไงอาจารย์กลับมาจากภูฐานขออภัยกลับมาจากเนปาลบ้านเกิดพระพุทธเจ้า ก็ได้อัญเชิญ มหาสังเวียนขวามา มามาขอนหนึ่ง สังเนี่ยเขาเรียกว่าขอน อ่าถ้าเป็นเป็นตัวเป็นตัวอย่างนี้เขาเรียกว่าขอนถ้าช้างเนี่ยเขาเรียกเป็นเชือกใช่ไหม มหาสังเนี่ยเขาเรียกว่าขอนฉะนั้นอาจารย์มีอยู่แล้ว อันนี้มีอยู่แล้วมัน อัญเชิญมาจากเชิญมาจากเนปาลเนี่ยเวียนขวา ขอนหนึ่งแล้วทีนี้มา ก็มาเห็นอยู่ที่วัดนี่ห้าขอนนี่เวียนขวาทั้งหมดสัง สังเวียนขวาอยู่แล้วมีอยู่ห้าขอนอันนี้ก็สังที่อาจารย์ใช้ในพิธีทั้งหมดนั่นแหละนั่นเวลามีพิธีกรรมตอนนี้อาจารย์มีอยู่ สิบสองขอนอันนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามทั้งอยู่ทางในอีกขอนหนึ่งไม่ได้ออกมา แต่ สังนี่เป็นมหาสังที่ดัง ที่ใช้เป่าและดังดังมากกว่าเพื่อนนี่ก็คือสองสองขอนนี้ ดังอันนี้ก็ดังเหมือนกันแต่ สู้ไอ้สองขอนนี่ไม่ได้ดังกว่าเพื่อน วันนี้ก็ได้พอได้มาปุ๊บเอามากำลังจัดเตรียมว่าจะทำคลิปส่งไปให้ครูบาอาจารย์ท่านดู แล้วทีนี้พอวางปุ๊บก็มีโยมเข้ามาเนี่ยโยมสอง ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเข้ามาเนี่ยมีเรื่องยังไงเอาเล่าให้ฟังหน่อยอันนี้อันนี้ไม่ได้จัดฉากนะเกิดปาฏิหาริย์จริงๆให้พวกเราได้ชมกันนะให้คนนี้เล่าให้ฟังในคนนี้แหละเอาเรื่อง
ครับ ครับ เรื่องของเรื่องคือผมได้เข้ามาที่วัดนะครับก็มา ตั้งใจจะมาทำบุญที่วัดนะครับ
วัดที่วัดถ้ำผาป่องเนี่ย
ครับที่วัดถ้ำผาป่องแล้วก็เห็นชื่อ ว่ามีว่าพระนำโชคอ่าผมก็ลองมาพิสูจน์ดูนะครับว่าชื่อก็เป็นสิริมงคลพอเข้ามาแล้วก็ได้มาสัมผัสรับรู้ถึงพลังนะครับ อ่าซึ่งตัวนี้ผมเข้ามาปุ๊บก็รู้สึกว่ามีพลังชีวิตนะครับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ครั้งนี้ผมมา ครั้งที่สามแล้วครับ
ผมน่ะชื่ออะไรนะลืมลืมถามชื่อ
ผมผมเองก็ชื่อนายสุวินัยขอดเมชัยครับแล้วก็
ทำงานที่
ครับทำทำงานอยู่ที่กศน.อำเภอเขาวงนะครับ
อ่า
อพอดีผมก็มาปุ๊บ ครั้งแรกมาเนี่ยผมผมก็มาบูชาวัตถุมงคลนะครับ ทีนี้ผมรู้สึกได้รับวัตถุมงคลไปแล้วก็ชีวิตดีขึ้น ก็เลยมาครั้งที่สอง พอครั้งที่สองมาก็มาทำบุญอีกก็รับวัตถุมงคลเป็นลูกประคำข้อมือนะครับ รับ ไปปุ๊บ เสร็จผมก็ขึ้นไปอธิษฐานจิตนะครับไปกราบไหว้
บนข้างบนภูเขา
ครับข้างบน
บนบน
ก็เป็นเป็นเป็นเห็นเจดีย์นะครับเจดีย์พอขึ้นไปปุ๊บก็เลยรู้สึก รับรู้ถึงพลังเย็นนะครับ ก็ไปกราบไหว้พระเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์ที่รวมอัฐิ พระอรหันต์นะครับสายหลวงปู่มั่นนะครับ สายกรรมฐานพระวัดป่า รวบรวม ทั้งหมดนะครับในในภาคอีสานผมก็อธิษฐานจิตว่าผมอ่ะ ต้องการ อยากได้คู่ครองนะครับ ทีนี้พออธิษฐานจิตไปไม่นานครับได้ประมาณห้าวันก็เลยมีข่าวดีผู้หลักผู้ใหญ่มาแนะนำนะครับ แนะนำ คู่ครองหรือคู่แท้นะครับ ที่ว่าใช่สำหรับเราแล้วนะครับทีนี้ก็ผมก็สมหวังตามที่ดังตั้งใจก็เลยพาคู่ครองหรือคู่แท้ของผมนะครับมากราบไหว้ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับที่ที่วัดถ้ำผาป่องนี้นะครับ ซึ่งผม รู้สึกที่ว่า พูดแล้วก็รู้สึกขนลุกครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเชื่อนะครับว่ามีจริงนะครับ แล้วก็เร็วมากครับถ้าเราสั่งสมบุญมาตั้งแต่อดีตชาติมานะครับมันจะส่งผลทันทีเมื่อตอนที่เราได้ ตั้งใจอธิษฐานจิตนะครับหรือว่า สะสมบุญญาบารมีด้านการอธิษฐานนะครับ เวลาอยากได้อะไรมันก็สมหวังดั่งแก้วสารพัดนึกนะครับเร็วทันทีทันใดเลยครับ
โอ้เป็นเรื่องอัศจรรย์ซึ่งอาจารย์ก็ ทีแรกเอาวางไว้กับพื้นธรรมดาต้องเอาผ้าขาวมาลองเดินไปเอาผ้าขาวมาลองวางเสร็จโยมสองคนนี้ก็เข้ามาไม่ได้จัดฉากนะ จัดฉากอยู่ว่าจะทำพิธี เป่าสัง ลงไปให้ครูบาอาจารย์ท่านดูแต่สองคู่นี้เข้ามาก็เลยขออนุญาต <coughs> ถ่ายคลิปแล้วจะรดน้ำสังให้พอดีเลยเพื่อเป็นสิริมงคลเห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าได้โชคได้โชคก้อนใหญ่เลยวันนี้เจ้านี่ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อีกว่าอย่างนั้น
ครับรางวัลที่หนึ่งยิ่งกว่าครับ
ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
เพราะว่าอยู่มาอายุเท่าไหร่แล้วถึงจะได้
สี่สิบแล้วครับรอเพื่อรอคนนี้ครับ
สี่สิบปีแล้ว ก็มาได้มัน
ครับครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์เป็นมงคลรดน้ำมหาสังรดน้ำสังให้แล้วก็ อ่าให้พวกเราได้ชมกันนี่แหละ อ่าและโยมผู้หญิงทำงานอะไรนะ
อยู่เทศบาลเมืองนครพนมค่ะ
อ๋ออยู่เทศบาลเมืองนครพนมนะเนี่ย
ตำแหน่งอะไรนะ
ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลค่ะ
อ่าตำ ตำแหน่งหัวหน้า
หัวหน้าสำนักปลัดค่ะ
อ่าโอ้นี่ก็ได้มีอาชีพ เอ่อเป็นหลักแหล่งทั้งสองคนนะไม่ธรรมดาอ้าววันนี้เป็นสิริเป็นมงคล ก็ขอ อำนาจบุญกุศลที่ครูบาอาจารย์ท่านช่วยให้ได้สังมาตลอดถึงคุณเจมส์เด้อ <laughs> เป็นเจ้าของสังในรถน้ำสังก่อนเมื่อเจมส์นี่เป็นลูกชายของ เอ่อท่านประธาน เอ่อท่านประธาน สภาขออภัยท่านประธานใน อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะเป็นเจ้าภาพให้ <laughs> ซื้อให้วิ่งไปซื้อให้ด้วยเจมส์อยู่ที่นี่แบบเออเนี่ยว่า วันนี้ถือ รถสังแล้วก็จะเป่าให้ดูด้วยว่าดังขนาดไหน สังสองสังเป่าสองนี่แหละ
ค่ะ
วันนี้ก็รถผู้ชายฮะนี่ครับตัวนี้เอาเอาให้ เจริญรุ่งเรืองให้อยู่เย็นเป็นสุขให้มีเป็นครอบเป็นครัวเป็นหลักเป็นฐานตลอดถึง ถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรให้ตายไปน้ำกันพลเด้อจะให้ไปมีอีกอย่างก็ให้มี อารมณ์อร่วยให้ซึ่งกันและกันอย่าถือโทษโกรธแค้นกันให้อภัยซึ่งกันและกันละดีที่สุด การให้อภัยกันละดีที่สุดเอา ออกมาเนี่ยตัวนี้เออ ขอให้ อยู่ในการอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อายุมั่นขวัญยืนปราศจากทุกโศกโรคภัย มีอีกอย่างก็ให้อภัยซึ่งกันและกันยามผู้หนึ่งอยากให้ผู้หนึ่งก็ต้อง อดเอาคือว่าผู้หนึ่งเป็น ไฟแล้วก็ผู้หนึ่งเป็นน้ำมันยังลดกันมันยังลดไฟให้งับเลยและงับลงไปได้อยู่เย็นเป็นสุขให้อายุมั่นขวัญยืนให้ถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร ให้ลูกเต็มบ้านให้หลานเต็มเมืองเด้ออ้าวเนี่ย เป่าให้ดูด้วยเลยสังนี่สังนี่สังตัวเก่า ที่อาจารย์ได้มาตั้งแต่หลายปีนะสังตัวนี้ เป่าให้ดูด้วยเลย โอ้ดังขนาดเลยธรรมดา อันนี้ตัวตัวเก่าเป่าสามครั้งเนาะ นี่ตัวเดิมของอาจารย์นี่ตัว ที่เชิญมาใหม่พร้อมกันกับไอ้นั่นมาสองขอน อันนี้สองขอนนี่พอดีเป่า อ้าว นี่แหละถือเป็นสิริเป็นมงคลขนาดนี้แหละ โอ้ เอาสังออกมาได้ได้รดน้ำสังนี่ก็แปลกเป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็เรียกว่าทุกสิ่งอย่างบ่แม่นบังเอิญนะบุญจัดสรรแล้วบุญจัดสรรโยม วันนี้ก็เหมือนกันได้รดน้ำสังให้กับคู่แรกเลยที่เอาสังออกมา
คู่
เออโอ้เป็นเป็นมงคลอ้าว
ปฐมฤกษ์ ปฐมโชค
มันมันทำไมถึงเป็นเหตุเออเป็นเหตุที่ลงตัวอาจารย์ก็งงเนาะ
ลงตัว ครับครับ
อ้าวคลิปนี้ก็ของวันที่ยี่สิบ วัน
ยี่สิบห้า
วัน
ยี่สิบ
ค่ะ
ที่ยี่สิบห้าเนาะ
ห้าครับ
กุมภา
วันเสาร์ที่ยี่สิบห้า
โอ้ก็วันดีด้วย วันเสาร์ที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ
หกสิบหก
โอ้เป็นเรื่องที่แปลกเนาะ
ปีกระต่ายทอง ครับ
เอาขอให้อายุมั่นขวัญยืนปราศจาก
ปีกระต่ายทองครับ
ทุกโศกโรคภัยหดน้ำมนต์น้ำพร้อมหดน้ำสังแล้วก็หดน้ำมนต์ให้ พร้อมเลย โอ้ ได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตเลยวันนี้ อ่าอ่ะ สัพพะโรคะวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัติโตสัพพะเวรมติกันโตนิบุโตจตุวังภวะสัพพะทุกข์สัพพะโศก สัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรให้หมดไปเด้อให้อยู่ดีมีสุขให้เจริญรุ่งเรืองให้อยู่ด้วยกันให้ถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรให้อยู่น้ำกันฮอดมือล่มฮอดมือตายพุ่นละเด้ออย่าได้พลัดพรากจากกันอยู่กันไป
ครับ เคาะเคาะศีรษะ
เอา เออเอา
ครับ
โอ้ เป็นเรื่องแปลก แต่จริง
นะครับพอถึง
อ่าอ่า
ครับ
เออพอดีแล้วจะขึ้นไปทางบนน้ำอีกบอกเนี่ยเออขึ้นไปทางบนเลยอ้าว
ครับแมนอยู่ครับ พาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทนบทรอบ
เออพอดี โอ้เอานี่ออกมาดิเป็นเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆนะก็เดินเข้ามาพอได้โยมเข้ามาก็มานั่งนี่ก็พอดีคุยกันแล้วก็รดน้ำสังพอดีเลย
ครับ
ไม่ได้จัดฉาก แปลก อ้าวอันนี้ก็บุเป็นเป็นบุญของสุเจ้านั่นแหละ อ้าวไอเทพบันดาลให้ได้แต่ลูกคนดิบคนดีเริ่มมาเกิดนำกระได อายุดีมีสุขอ้าวแค่นี้แหละเนาะ
ครับครับ